สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ฝนฟ้าเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ที่ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ มาเช็คกันนะคะทุกคนว่าอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนบ้าง พร้อมกับจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ พื้นที่สีเหลืองและพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ ดูซินอกจากจังหวัดที่มีฝนตกหนักแล้วยังมีจังหวัดไหนบ้างนะคะที่มีฝน ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ทุกคนเขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศกันได้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดติดตาม แชร์เพจและช่องให้นุ้ยด้วยค่ะ จังหวัดที่มีฝนตกหนักนะคะ จังหวัดสีเหลือง ในวันนี้นะคะ ส่วนมากก็อยู่ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ ภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี นครสวรรค์ สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกนะคะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมา และลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณอ่าวไทย คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 23-36 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดนะคะ บอกมาเลยค่ะ นุ้ยจะตอบให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย